สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุลม ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยเขาคิดถึงเราไหมเขาทำอะไรอยู่นะคะ ธาตุลมอาจจะกำลังมีปัญหานะคะ ว่าอาจจะมีขัดแย้งหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำไมช่วงนี้เขาเงียบไป นะคะเขาคิดถึงเราไหมเขาทำอะไรอยู่ นะคะ เราอาจจะอยากรู้ แต่ว่าไพ่ตรงนี้นะคะหมอมินพูดทุกคลิปเลย มันคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั้งหมดเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่างดูเป็นแนวทางเนาะ ธาตุลมก็คือราศีตุลราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ หมอมินพิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ มาดูมารับชมกันได้เนาะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ ธาตุลมนะคะไพ่ใบแรกของคุณเลย The Temperance นะคะ ถ้าหน้าไพ่มันขึ้นละ6ถ้วยพวกนี้หมอว่าความสัมพันธ์ของคุณ คุณน่าจะคุยกับใครคนหนึ่งที่อาจจะมีอายุที่แตกต่าง แต่ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างนะ เช่นอายุก็ได้ ความห่างไกลหน้าที่ทางการงานหรือหน้าที่ทางสังคม หรือบางสิ่งบางอย่างที่ วนไปกลับมา เดี๋ยวหายเดี๋ยวมานะใครเป็นอย่างนี้อย่างนี้บ้าง แต่ตอนนี้หายเงียบไปและยังไม่มาคุณอาจจะอยากรู้ สองไม้เท้านะคะ บางคนความรักอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกล เห็นไหมคะ คนนี้ที่ถือลูกโลกเนี่ยเป็นคนที่ นะคะเป็นคนที่อยู่ไกลหรือต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือคนที่ทำงานอยู่ไกลก็ได้หรือความห่างไกลหรือไม่ก็คือเรารอ นะคะรอว่าเขาจะกลับมาไหม ตกตำแหน่งความคิดของเขามองว่าเขาอยากคุยกับคุณนะคะเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดแปดไม้เท้าก็อยากคุยอยากเคลียร์กับคุณนะคะ ตรงนี้นะ สองดาบหมอไม่รู้ว่าถ้าไม่ใช่คุณก็เขาคือความสับสนหรือความลังเลในความสัมพันธ์เพราะเราอยากได้อะไรที่มันเริ่มต้นใหม่ มันไปไปกับวนเวียนนะคะ move on เป็นวงกลมแบบนี้มันอาจจะหลายครั้งแล้ว แต่มันไม่ได้มีอะไรที่แน่นอน นะคะ ควีนเหรียญหมอว่าคุณก็เริ่มไม่ทำอะไรเหมือนกันนิ่ง แล้วตัวเขานะคะเป็นคิงเหรียญเหมือนกัน เขาก็มีอีโก้ของเขานะคะ ตรงนี้ด้วยนะ หรือต่างคนต่างเริ่มนิ่ง เริ่มเงียบ เริ่ม พอ แต่ว่าถามว่าคิดถึงกันไหมก็ดูนะคะไพ่คุณออกมาเหมือนกันเลยก็คือคิดถึงกัน แต่ตอนนี้ไม่ทำอะไรนะ เขาก็เหมือนกัน เขาก็ดูอาการคุณแต่เขาจะอดทนไม่ไหวนะคะ ใจเขาอยากจะติดต่อคุณมานะ เขายังตัดคุณไม่ขาดนะคะ ตรงนี้ไพ่คามาไพ่จันเมนต์มันหมายถึงว่าสิ่งบางอย่างอะ อาจจะเป็นสิ่งที่มันตัดกันไม่ได้ มันยังวนยังเวียนก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่บางท่านอยากจะหลุดแล้วก็ได้ ช่วงนี้ธาตุลมอยากจะไปสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หรือได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในด้วยเนาะในดวงชะตาของคุณ มาดูกันนิดนึงธาตุลมนะคะ มาดูเท้าความกัน ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเมื่อวานนี้หาวันที่แล้วนะคะ เดือนที่แล้วอย่างเงี้ยก็ได้ ดูกันว่าเขาเป็นยังไง ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันตรงกับท่านใดบ้าง บางคนนะคะ อาจจะคุยกับธนูลัคนาธนู ธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะพฤษภลัคนาพฤษภนะ นะคะตรงนี้แปดไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จติกชาวตุลลัคนาตุล ชาวกันลัคนากันไพ่ของกระโดดออกมาเจ็ดไม้เท้านะคะ ไฮโลแฟนนะคะ เด็กถือไม้เท้าบางคนความรัก นะคะอาจจะแตกต่างกัน4ถ้วย2เหรียญนะคะและเดอะมูนชาวมีนลัคนามีน คุณเคยเป็นไหมเช่นบางคน เราทักเข้าไปซะยืดยาวเขาตอบมาแค่ครับค่ะหรืออะไรบางที่มันเป็นมารยาทในการตอบก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้หรือคุณเจอคนที่อายุน้อยในความสัมพันธ์เนี่ยมันไปไปกลับกลับอยู่เสมอเดี๋ยวเขาหายไปเดี๋ยวก็กลับมานะคะเดี๋ยวก็เงียบความสัมพันธ์นี้หมอว่าคุณอยากจะมูฟแล้วเพราะว่าคุณลงเรือลำเดียวกับเขามานานแล้ว คบกับเขาสักพักหนึ่งแล้วพายเรือให้เขานั่งเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนคุณอยากให้ไปให้ถึงฟากฝั่งนะคะ แต่เอาไปเอามาเหมือนคุณอาจจะกระตือรือร้นอยู่ฝ่ายเดียวพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเขาไม่เห็นความชัดเจนเลยนะคะในความสัมพันธ์นี้ เดอะมูนนี้ไม่ชัดเจนนะคะ เอาอะไรไม่ได้กับคนนี้เดี๋ยว หายไปเดี๋ยวหางมาบอกว่าเขาก็นึกถึงคุณนะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะในความสัมพันธ์ หรือบางท่านนะคะมูฟจากตรงนี้มาเพราะว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอาจจะถูกปิดกั้นหรือมีกำแพงนิ่งเงียบหรือบล็อกก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ หมอว่าคุณอยากจะตัดสินใจแล้วว่าจะเอายังไงอยากได้ความรักที่แฟร์ให้และได้รับพอๆกัน นะคะมาดูกันเนาะ มาดูว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ถ้าเขาไปคุยกับคนใหม่เขาไปได้ดีไหมหรือเขาเงียบเนี่ย เขาทำอะไรอยู่ก็ได้นะคะ ช่วงนี้เนาะอ่ะ อันนี้ของธาตุลม8เหรียญนะคะคนคนนี้โฟกัสหน้าที่การงานการเงินตั้งหน้าตั้งตาทำงาน8ถ้วยมันเป็นความรู้สึกที่บางคนอยู่ไกลกันได้ด้วยนะคะแล้วมันไม่เติมเต็ม แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้ยอยู่ใกล้กันเองหมอ <laughs> นะคะใกล้กันมันก็ไม่เติมเต็มได้นะคะไม่ว่าเรา จะทุ่มเทแค่ไหนมันอยู่ที่เขานะคะบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดว่ามันขาด นะคะก็ได้เนาะอ่ะมาดูกันอีกนิดนึง คนนี้ขี้น้อยใจนะคะขี้น้อยใจขี้เหงา นะคะ จัติกนะคะ แถมอีโก้ด้วยเนาะนะคะแถมคิดว่านะความรักความสัมพันธ์เขากอดรัดความรู้สึกไว้กับตัวเอง เด็กถือเหรียญนะคะบางคนเจอคนที่อายุแตกต่างกับคนหนึ่งไม้เท้าคนคนนี้อาจจะไปเริ่มต้นโฟกัสเรื่องงานใหม่อะไรใหม่ๆการเงินใหม่นะคะตรงนี้นะ เนี่ย6ถ้วยถ้าเขาไม่ได้ไปคุยกับคนเดิมๆคนเก่าๆคนคุ้นเคยแปลว่าเขากำลังซุ่มเงียบ กำลังอยากจะกลับมาทักมาทายคุณนะคะตรงนี้ไพ่ของคุณนะคะรอเขาก็รอนะคะรอดูใจตัวเองรอคุณทักมารออะไรหลายอย่างเหมือนตามภาษาคนที่คุณเงียบเขาก็เงียบ นะคะถามว่าเขาเหงาไหมเขาโดดเดี่ยวไหมโดดเดี่ยวนะคะหรือไม่เขาก็มีปัญหาเรื่องเงิน นะคะทั้งเหงาทั้งมีปัญหาเรื่องเงินได้ด้วยแล้ว มันเหมือนว่าคิดถึงอะทำยังไงถึงจะ อยู่ได้ก็คือไปโฟกัสในสิ่งที่ทำอย่างอื่นเพื่อให้ใจนะคะไม่ให้คิดถึงแต่เขาก็ยังเฝ้ารอนะ รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ตรงนี้ 9เหรียญนะคะเขาบอกว่าเขาก็สวยและหล่อและรวยมาก นะคะอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เขาก็คิดว่าไม่ง้อนะคะเนี่ยเห็นไหมอ่ะ มีอีโก้นะคะนิ่งเงียบแต่ใจคิดถึงใจวุ่นวายนะคะดูนะไพ่8ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมา ทีนี้หมอมินอยากจะดูว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุลมนะคะคลิปนี้ในหัวข้อนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณก่อนที่จะไปถามว่าเขาคิดยังไงคุณอยากบอกอะไร6ถ้วยเขาบอกเขาก็คิดถึงนะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆวันเก่าๆที่เคยคบกับคุณนะคะ4ไม้เท้านะคะคุณกับเขาอาจจะเคยพูดเรื่องอนาคตหรือเคยคบกันแล้วมีความสุขแฮปปี้แค่ไหนอ่ะอยากคุยนะคะตรงนี้เขาก็อยากคุย นะคะอยากได้โอกาสใหม่ๆแต่ The Hermit ก็คือเงียบนิ่งไม่ทำอะไรแต่ใจก็คิดถึงนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้บางคนอาจจะอยู่ไกลกันได้ด้วย ถ้าเขามีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วเราคงเดินหน้านะคะตรงนี้หมอไม่แนะนำให้อยู่ต่อเพราะเรามีค่ามากแค่ไหนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเรามากๆนะคะ10เหรียญนะคะเขาอาจจะคิดว่าจบไปแล้วหรือเปล่าที่ผ่านมาแต่ใจลึกๆอยากคุยอยากทักคุณมานะคะ ตรงนี้หรือบางคนที่เงียบนิ่งไปเนี่ยหมอว่าเขาก็คิดถึงแหละแต่ว่า มีอีโก้ก็มีไปโฟกัสเรื่องงานก็มีมาดูบ้างว่าเขาคิดยังไงอะคุณ หรือไปลองคุยกับคนใหม่แล้วแต่ไปไม่รอดก็มี <laughs> อันนี้หมออ่านตามไพ่ของหมอเนาะนะคะนอกจากคุณจะเป็นเรื่องราวอย่างอื่นอันนั้นนะคะคุณต้องไปดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่ถูกจริตกับคุณเขาจะดูแม่นขึ้นนะคะ มาดูกันบ้างเขาคิดยังไงกับชาวธาตุลม Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณเขาอยากวนกลับมานะคะ เนี่ยอยากกลับมาทักกลับมาไทยอยากมาพูดอยากมาคุยกับคุณ อยากเดินหน้ากับคุณนะคะรอนะเนี่ยรอเห็นไหม รอว่าคุณจะทักมาไหม อยากเคลียร์เหมือนกัน เนี่ยคิดถึงนะคะ5ถ้วยเห็นไหมใบเดียวกับใบนี้แหละค่ะ คิดถึงนะยังตัดไม่ขาดใจก็ตัดไม่ขาด นะ แต่อีโก้ก็หนักไปหน่อย Emperor นะคะราศีเมษลัคนาเมษบางคนต่างชาติหรือเป็นคนไทยที่มีหน้าที่การงานโตหรือคนคนนี้เป็นคนลักษณะ นะคะง้อใครไม่เป็นง้อไม่เก่งอีโก้หนักๆนะคะ1เหรียญนะอยากได้โอกาสใหม่เขาก็นึกถึงสิ่งที่อบอุ่นกับมีกับคุณนะบางคนความรักอันนี้กรกฎลัคนากรกฎอยู่ไกล มีโอกาสที่บางท่านถ้าคุยกับใครอยู่ช่วงนี้มาหายๆก็ตามที่เขานิ่งเงียบอาจจะไปโฟกัสงานเงิน นะคะนึกถึงการเดินทางนะคะตรงนี้นะ เขาก็ยังถือคุณไว้ในมือนะคะแต่ดูนะ9ถ้วยก็ขึ้นนะคะหมอขอเปิดเลยแล้วกัน คุณดูนะภาพกอดอก นะคะ อาการที่ฉันก็ไม่ง้อนะฉันก็คงจะมีดี นะคะอะไรประมาณนั้นแต่หมอว่าเขาจะอดรนทนไม่ไหวเพราะว่าเขาคิดถึงคุณนึกถึงคุณ ตัดคุณไม่ขาดนะคะมาดู action กันบ้าง นะคะ ปักแรกเนาะปักแรกของเดือนพฤษภานะคะจะเป็นยังไง ของราศีเมถุนในคลิปหัวข้อนี้นะคะ นะคะ6ถ้วยใบแรกเลยนะคะขึ้นมา 2-3 รอบแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่นะคะตรงนี้นะเดี๋ยวหายไปไม่นานเดี๋ยวก็วนกลับมา หมายถึงสำหรับไพ่ที่หมอออกมาตรงนี้นะคะเห็นไหมได้พูดได้คุยได้สื่อสาร ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ แต่คุณทำไมเป็น2ดาบอะ2ดาบนี้คือสับสนลังเลจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะนิ่งเงียบหรืออะไรก็ตามแต่หมอว่าคุณก็จะคุยกับเขาแหละนะคะเพราะว่าคุณอยากได้ความรัก ครั้งใหม่ไม่ได้แปลว่าต้องคนใหม่ก็ได้เสมอไปคนนี้แหละก็ได้แต่ชัดเจนกว่านี้มั่นคงกว่านี้นะคะไม่ใช่มาแล้วหายหรือไม่มีอะไรที่มันเลื่อนลอยไม่ได้ฉาบฉวยอย่างนั้นนะคะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะคะ จะได้เห็นภาพ นะคะ10ถ้วย The Judgment Queen ถ้วยช่วงนี้คุณไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้2ถ้วยนะคะกลับมาคืนดีกันเริ่มต้นกันใหม่นะสำหรับบางท่านนะคะตามไพ่หมอมีนออกนะ Temperance กลับมาปรับเปลี่ยน Justice นะคะ กลับมาตกลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้เนาะ อย่าใจร้อนหัวร้อนนะคะคุยกันดีๆ ช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะหมอว่าคุณจะคล้ายๆว่ากำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง คุณอยากได้อะไรที่มันแฟร์อยากได้อะไรที่มันชัดเจนไม่ใช่เขาหายไปให้เรารอให้เราคิดถึงเอ๊ะเขาทำอะไรยังไงหรือเขาเป็นอะไร นะคะเราทักไปคุย3คำหรือทักไปไม่เคยคุยกับเรา นะคะไพ่ตรงนี้มันเหมือนว่าเราอยากได้ความรักความเท่าเทียมนะ2ถ้วยเนี่ยจะมีคนนะคะกลับมาคุยแล้วพวกคุณจะได้ข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะร่วมกันเขาจะปรับเปลี่ยนบางอย่างให้มันดีขึ้นเพราะการที่ห่างหายหมอว่าเขาคิดถึงคุณตามไพ่ของหมอนะคะเนี่ยจะกลับมาขอโอกาสจะกลับมาคืนนี้จะกลับมาพูดมาคุย นะคะตรงนี้ แต่เราอาจจะอยาก อาจจะรู้สึกว่า ลังเลจะทำยังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ทีนี้แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่าคุณตื่นรู้ละคุณเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วถ้าไม่ใช่คุณก็อยากจะ move ละนะคะมากกว่า หมอมินขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่านะคะของชาวธาตุลม ใบแรกของคุณค่ะเด็กถือไม้เท้า The Star 8ไม้เท้า 1ไม้เท้า นะคะ ชาวธาตุลมหมอว่าคุณมีคนเข้ามาคุยอยู่นะคะตรงนี้แต่ว่าเหมือนความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ7ถ้วยคุณมีคนมาจีบมาแอวเยอะเนาะช่วงนี้นะคะแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปคุยกับใครเยอะแยะแล้วค่ะ ความสัมพันธ์นี้คุณไม่อยากเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวแล้วคุณอยากได้ความรักที่เท่าเทียมให้และได้รับพอๆกันนึกถึงความรู้สึกเราบ้างอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณอยากได้ไม่ใช่คุณห่างไปหรือเทไปหรืออะไรบางอย่างเพราะว่าคุณกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองความรักความสัมพันธ์นะคะจะได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์กันว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์มากกว่า สำหรับบางท่านบอกว่าเขาคิดอยากจะปรับเปลี่ยนเพื่อคุณบางคนความรักมีคนที่อยากเดินทางมาเจอด้วยไพ่ตรงนี้แต่ถ้า โสดสนิทหรือคุณกำลังคุยกับเขานะคะหรือกำลังรอระหว่างรอหมอว่าคุณก็มีคนคุยเยอะนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเลือกใครหรอกคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่อยากได้อะไรที่มันฉาบฉวย นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุลมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ID ไลน์หน้าจอใต้คลิปก็มีนะคะแอดไลน์ถ้าก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะสวัสดีค่ะ